สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็จะพาไปดูแม่หมานะครับผมเพิ่งคลอดนะครับผมก็ถือว่าเป็น EP ที่ รู้สึกดีนะครับผมทั้งผมแล้วก็ พ่อแม่น้องนะครับผมที่เอาแม่หมานะครับผมมาผสมกับผมนะครับผมหลังจากที่ผสมไปนะครับผม60 วันนะครับผม60 วันนะครับผมตั้งแต่วันแรกนะครับผมจนถึง วันนี้นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมก็ครบ กำหนดคลอดนะครับผมกำหนดครรภ์นะครับผม60 วันเมื่อวานก่อนนะครับผมการตั้งครรภ์นะครับผมก็บวกลบนะครับผม 1-3 วันนะครับผมก็เราต้องเผื่อไว้เลยนะครับผม พอหลังจาก60 วันนะครับผมก็ได้คุยกับพี่แกนะครับผมก็รอลุ้นนะครับผมรอลุ้นนะครับผมไม่รู้ว่าจะคลอดวันไหนนะครับผมแต่ก็ ที่แผนไว้คือบวกลบนะครับผม 1-3 วันนะครับผม พอวันที่61ก็ยังไม่คลอดนะผมไม่มีท่าทีนะผมที่จะคลอดนะผม แม่หมายังเดินได้ยังกินข้าวได้กินน้ำได้นะครับผม พอรุ่งเช้าของ62ครับผม62 วันนะผมอายุครรภ์นะครับ แม่หมาก็ยังมีกินน้ำบ้างกินอาหารบ้างแต่น้อยนะครับผมพอตกเที่ยงมาพี่ก็เลย พ่อแม่น้องนะผมก็เลยแจ้งมาว่าเริ่มมีอาการนะครับผมเริ่มมีอาการหอบนะครับผมเริ่มมีอาการหอบแล้วก็ไม่กินข้าวแล้วไม่กินน้ำเลยนะผมความกังวลมันเริ่มมีนะผม มันเริ่มมีแสดงว่า แม่หมาตัวนี้มันเริ่มปวดท้องแล้วนะครับผมก็สรุปก็คือตั้งแต่60 วันถึง62นะครับผม62นะครับผมก็คือมีอาการ นะครับผมมีอาการเพราะว่าตอนผสมนะครับผมตอนผสมนะครับผมเพราะว่าผสมไป3รอบนะครับผมวันเว้นวันนะครับผมกับคิงการ์เนอร์นะครับ ทีนี้มาถึงวันที่62ช่วงเที่ยงนะครับผมช่วงเย็นผมก็ได้ขับรถไปหาพี่แกนะครับผมพ่อแม่น้องนะครับผมแล้วก็ได้นั่งคุยกันว่า น่าจะคืนนี้นะครับผมเมื่อวานนะเมื่อวานน่าจะคืนนี้นะครับผม ก็เตรียมตัวเลย ก็ท่าทีก็ไม่กินข้าวกินน้ำนะครับผมแต่ว่าน้องยังเฉยอยู่นะครับผมยังเฉยอยู่นะครับผมแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะมีปวดท้องบ้าง นะครับ เลยได้คุยกับพี่แกว่างั้นถ้าคืนนี้ไม่ออกนะครับผมก็เลยบอกพี่แกไปว่า เตรียมตัวเลยนะครับผมประมาณตีสี่นะครับผมตีสี่ตีห้านะครับผมมาแน่นอนนะครับผม ก็เห็นผลครับ <laughs> เห็นผลครับผมข่าวดีนะครับผมข่าวดีผสมกับข่าวร้ายนะครับผม ก็รู้สึกว่า เสียใจนะครับผมสำหรับ ตัวแรกนะครับผมน้องนะครับผมร่วงในท้องนะครับผมน้องร่วงในท้อง1ตัวนะครับผมเพราะว่าตัวแม่หมานะครับผมเบ่งออกไม่ได้นะครับผม เท่าที่ผมคาดนะครับผมน่าจะออกแนวขวางนะครับ ออกแนวขวาง พอออกแนวขวางปุ๊บ ออกแนวขวางปุ๊บมันก็จะแบบว่ามันจะดูไม่ธรรมชาตินะครับผมเพราะว่าปกติ ลูกหมานะผมจะเอาหัวออกมาก่อนใช่ไหมครับแต่นี้ผมคิดว่าน่าจะออกแนวขวางพอถึงช่วงจังหวะที่ว่ามันหลุดจากท้องแล้วนะผมแล้วก็มันไม่มีอากาศหายใจนะผมช่วงจังหวะนี้แหละน้องจะไม่มีอากาศหายใจแล้วก็จะทำให้น้องเสียในท้องได้นะครับผมก็ร่วงไปหนึ่งนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับผม พ่อแม่น้องหนูก็เลยได้ตัดสินใจนะครับผมเอาไปโรงพยาบาลนะครับผมไปโรงพยาบาลแล้วก็ ตัดสินใจนะครับผมเอ็กซเรย์นะครับผมดูในท้องนะผม ก็หมอแจ้งว่า เด็กๆในท้องนะผมเริ่มหายใจโรยลา เริ่มหายใจเบาแล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะผม สั่งให้หมอนะผมผ่าคลอดนะครับผมผ่าคลอดนะครับผมก็ถือว่าเป็นโชคดีนะผมแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ฉิวเฉียดนะครับผมก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับผมทั้งตัวพี่แกแล้วก็ตัวผมเองแล้วก็ได้มาพูดคุยแล้วก็แชร์ ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับผมถ้าถึงกำหนดคลอดแล้วนะครับผม แนะนำนะผมให้ไป คลินิกหรือโรงพยาบาลเลยนะครับผมถ้าไม่มั่นใจนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่ผ่าคลอดแล้วน้องทุกตัวนะผมก็ปลอดภัยนะครับผมสำหรับเด็กๆชุดนี้นะผมก็ผู้3เมีย3นะผมก็ร่วงไป1นะผมก็สรุปก็เหลือผู้3เมีย2นะครับผมสำหรับชุดนี้นะผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมน่ารักน่าชังมากนะครับผมชุดนี้เดี๋ยวไปกันเลยครับไป ครับก็มาดูน้องนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านน้องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็5หน่วยนะครับผมที่ อยู่นะฮะเนี่ยตอนนี้ฮะ
ตัวนี้ตัวผู้
ครับผม
ตัวผู้นี่ก็ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียตัวเมีย
นะครับ ทั้งหมด5หน่วยนะครับ ตอนนี้น้องผ่าคลอดนะครับผมผ่าคลอดตอนเช้ามืดนะครับผมวันนี้นะครับผมตอนเช้านะครับผมก็ตอนนี้ถือว่าแข็งแรงแล้วมีแรงแล้วตัวเมียตัวแม่มันนะฮะ ตอนนี้
ปล่อยหนาตรงนี้
เด็กๆลูกก็เริ่มแบบดูดเป็นแล้ว แรกๆเลยคือยังคาบหัวนมไม่ค่อยเป็นนะครับ โอ้อันนี้มันก็บ่ปานใดเนาะ
นี่ไม่ค่อย อันนี้คือผ่าคลอดจะแห้งเลยไม่เหมือนคลอด
บ่ค่อยแดงเนาะ
ถ้าคลอดเองนี้เป็นอาทิตย์นะน้ำเมือกน้ำค่ำมันยังจะหยดย้อยอยู่
อืม
นี่เราก็ดูแลตลอด กินนมแล้วก็เก็บเข้ากล่องให้แม่เลียสักพักก็เก็บเข้ากล่องละ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็ขับถ่ายทุกตัวแล้วไม่น่าจะมีปัญหา
อ่าครับ โอ้
นี่ก็ดีใจนะวันนี้ที่ มีเจ้าของพ่อหมาน้องโมดนะมาช่วยดูแลผมก็ คือมือใหม่ฮะมือใหม่เราก็ ส่วนมากเราถ้า เมื่อคืนนี้ถ้าเราไปหาหมอนะที่น้องโมดมาที่แรกก็ คงจะไม่เสียเพราะว่าคลอดตัวแรกอะตัวใหญ่ทีนี้เราก็คิดว่า
อ่าครับ
ตัวคอกแรกเขาคลอดเองได้
อ่าครับ
เราก็เลยชะล่าใจ เราคิดว่าคอกนี้คงไม่มีปัญหาเพราะเป็นคอกที่สองน่าจะง่ายกว่าแต่ไม่ใช่ครับ
ครับ อ่า
ด้วยที่ว่าเรา แม่หมาเราประมาณไซส์สัก30กว่าเกือบ40โล
อ่าครับ
เราไปทับกันเนอร์คือพ่อหมาตัวใหญ่เป็นบูลลี่ XL ที่พ่อพันธุ์ใหญ่มากแล้วก็หล่อมาก ลูกเขาออกมาก็ตัวใหญ่
อืม
พอลูกออกมาตัวใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าไม่พาไปผ่าตัด ตายทั้งหมดพอตัวแรกออกมาตายผมก็ตกใจเนาะ ผมก็ตกใจผมก็ เอาไปหาคุณหมอเลยคุณหมอก็ปรึกษากับน้องโมด น้องโมดว่าพาไปหาหมอดีกว่าก็เลยพาไปหาหมอคุณหมอก็ เอ็กซเรย์แล้วก็ซาวดู ก็เลยผ่าคลอด
อืมครับ
ก็ปลอดภัยทุกตัวมี5ตัวก็ปลอดภัยหมดเลย
ครับ
ถ้าไม่ไปหาหมอโอ้น้องโมดน่าเสียดายเนาะน่าจะสูญเสียทั้งหมด
น่าเสียดายครับผม ก็อย่าชะล่าใจครับผมถ้ามันครบกำหนดคลอดแล้วนะครับเนาะก็ดูนะครับผมเผื่อมันแบบอุบิเหตุแบบโอ้โหน่าเสียดายนะครับผมถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
ใช่ใช่ แต่แข็งแรงทุกตัวไม่มีตำหนิทุกตัวนะครับหางเต็มทุกตัวสวยทุกตัวเลย เท้าใหญ่ตีนใหญ่หมด
ก็ก่อนที่จะให้นมก็เช็ดหัวนมนะครับผมก็น้ำอุ่นๆนะครับผมหรือว่าน้ำสะอาดก็ได้ครับผมเช็ดหัวนมก่อนที่จะเอาเด็กๆนะครับผมมาป้อนนมนะครับเนาะ
ใช่
ทุกตัวพอกินอิ่มแล้วก็ ให้แม่มันนะครับผม เลียตูดนิดนึงนะครับผมให้น้องมันได้ฉี่ก่อนนอนนะครับผมแล้วก็บางตัวอาจจะมีขี้บ้างเนี่ยครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรก็ ถ่ายให้ดูนะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมแล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับ โอ้นอนเลยอาปากก็มันอาปากสิ
ครับ